สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับคลิปแรกของวันนี้ก่อนนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะเมาส์เราก็เข้ามา เอ่อ เล่นๆเฉยๆในตอนนี้ ก็ฝนตกอยู่นะ ตอนนี้ ฝนตกมันทำให้เบียร์ไม่สบายเลย เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฝนตกแล้วเบียร์ไม่ได้พกร่ม เบียร์ก็ตากฝน ผลสรุปก็คือ เจ็บคอ นะ แต่ก็ ดีมากกว่าวัน เมื่อวาน เมื่อวานซืนดีกว่านะคะ เพราะว่าได้กินยาไปเยอะมาก หลายแขนงเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบยาอันเนี้ย เนี่ย เบียร์จะแบบว่า เออ จะกินตอนที่มันไอมันเจ็บคอมากๆ มันชื่อว่ายาอะไรอะ มันโซโซ่หรือว่าชอช้างเนี่ย ชอช้าง ยาชอมปล่อยใหม่ เป็นยาแผนโบราณแก้ไอ แม่ไปซื้อให้มา ตัวนี้ แล้วก็ เขาบอกว่ายาที่มันเป็นลูกอมอะสีเหลืองอะ จำชื่อไม่ได้ ชื่อมันออกภาษาจีน นะกินก็ดี แต่เบียร์ลืมเอาไว้ที่ทำงาน แล้วก็ ยาตัวที่สองนั่นก็คือยาตะขาบ นะคะ ช่วยได้เลย ถึงมันจะขมๆนิดนึง สเต็ปซิลก็ กินแล้วมันไม่ค่อยนี่ไง เออ แต่ว่าพวกนี้ดี เป็นพวกยาโบราณก็โอเคขึ้น ก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกหนักน้ำท่วมเป็นบางที่ด้วย ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ บอกแต่คนอื่นตัวเองไม่ดูแลตัวเองเลย เดี๋ยวพบกับคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สอง เออเป็นคลิปการบอก เขาเรียกอะไรนะ การได้ทำความดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปสองค่ะ ตอนนี้เบียร์อยู่ใน คลิปที่สอง หลายๆคนอย่าตกใจนะ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอก มันอยู่ อีกส่วนหนึ่งของในร้าน แล้วไฟมันเป็นสีวอร์มอะค่ะ สีแบบออกนวลๆอะไรอย่างนี้ แล้ว ตัวเบียร์ออกเป็นสีเหลืองเลยในนั้นนะ คลิปที่สอง แต่คลิปนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปสองค่ะ บ๊ายบาย